พี่แจ็คครับ อันนี้ยางเปอร์เซ็นต์เหรอครับพี่
ใช่ครับ อันนี้เป็นยางเปอร์เซ็นต์ เป็นล้อมือ2ล้อป้ายแดงที่ถอด turn เอาไว้ครับ อันดับแรกเลยถ้าลูกค้าดูยางไม่เป็น แนะนำให้เข้ามาเช็คดีกว่า เพราะว่าถ้าปีมันต่ำมาก เรื่องของดอกยางมันอาจจะมีอยู่แต่มันแตกลายงา มันมีโอกาสที่จะร้อนมากๆ แล้วมันเสี่ยงที่มันจะแตกหรือระเบิดนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของดอกยางว่าด้านในหรือด้านนอกอ่ะกินข้างเดียวรู้สึกเยอะเกินไปหรือเปล่า อันนั้นก็สามารถดูเบื้องต้นได้แหละ ก็ต้องบอกว่า 2-3 ปี บางคนไม่ค่อยได้ใช้รถเลยเปลี่ยนยางไปแล้วไปจอดก็ 4-5 ปีเขาก็อาจจะมองว่ายางยังมีอยู่ ดอกยังดีอยู่ ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมแต่มันก็เริ่มมีความเสี่ยงเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแล้วแหละ แต่ถ้ายางที่ใช้อยู่ทุกวันนวดอยู่ทุกวันมีความเสี่ยงน้อยครับ เพราะว่ายางมันใช้ไปมันก็ค่อยๆสึกหรอค่อยๆหมดไป เราก็สามารถจะดูยางมันได้ชัดเจน แต่ถ้าดอกมันเยอะแต่แตกลายงา แล้วทางคนที่ใช้รถดูไม่เป็น อันนี้ความเสี่ยงสูงครับ ก็สำหรับคนที่จะไปออกทริปนะครับ แนะนำว่าให้เข้ามาเช็คมาตรวจก่อนดีกว่า มาเช็คอย่างเรื่องของลม หรือว่ามาเช็คเรื่องของดอกยางก่อนดีกว่า เพราะว่าอาจจะดูเองไม่ครอบคลุม แล้วก็มันมีความเสี่ยงครับ ยิ่งยางดอกเยอะแต่ปีเก่าแตกลายงาแล้วโอกาสเสี่ยงเยอะครับ มาให้ที่ Wheelspec เราแนะนำก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้โปรเพียบเลยครับ ยางขอบ 15 เนี่ย 4 เส้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยไม่ถึง 6,000 ก็มีขอบ 17 ไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับลองมาดูกันได้ครับ มีโปรโมชั่นไว้รองรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อน